ค่ะต่อไปนะคะ หลังจากที่เราบันทึกคะแนนเสร็จแล้ว เราจะมาบันทึกเวลาเรียนให้นักเรียนกันนะคะ โดยไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะคะ บันทึกผลการเรียนรายวิชา ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกรายวิชาของเรานะคะ กดเลือกที่ฟิลเตอร์ก็ได้ค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เลือกปีการศึกษาและระดับชั้นนะคะ กดเครื่องหมายดินสอนะคะ เพื่อแก้ไขในรายวิชาของเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเลือกกำหนดชั่วโมงเรียนด้วยตนเองนะคะ อย่างชั่วโมงจำนวนชั่วโมงเรียนที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ เกิดจากการที่ได้ไปทำการบันทึกผลบันทึกเวลาเรียนให้กับนักเรียนในทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ แต่เราสามารถมากำหนดชั่วโมงเรียนด้วยตนเองตรงนี้ได้ค่ะ อย่างในรายวิชาวิทยาศาสตร์จะเป็นปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ นักเรียนมากี่ชั่วโมงก็ใส่ไปตามนั้นค่ะค่ะ ส่วนเณรที่เพิ่งมาเรียนในเทอมนี้นะคะ ก็จะคิดเป็นแค่ทั้งหมด หกสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใส่ตามที่เณรมาเรียนนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนไปทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นผลการเรียนนะคะ จากคะแนนที่คุณครูได้กรอกไว้นะคะ ก็มาตรวจสอบดูว่านักเรียนที่เรากรอกคะแนนไปนะคะ ได้เกรดเฉลี่ยตามนี้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเกรดเฉลี่ยไม่ถูกต้องนะคะ คลิกกำหนดผลการเรียนด้วยตนเองแล้วก็กดเลือกเพื่อแก้ไขนะคะ แต่ในที่นี้ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะคะ กดบันทึกค่ะ และยืนยัน ค่ะ บันทึกสำเร็จกดปิดค่ะ ก็จะบันทึกผลการเรียนแล้วก็เวลาเรียนเสร็จเรียบร้อยค่ะ